ว่าจอมเฮาว่าล่ะสี่สิบลืมหน้า ห้าสิบลืมหลัง พอเฒ่ามาสั่นยังยัง เสียเสมาหูสัง พอเจ็ดสิบปีแปดสิบปีมา ดูพังดินก็ยาว เออนั่นน่ะมันน่ะสี่สิบลืมหน้าห้าสิบลืมหลังพอเฒ่ามาสั่นยังยังพอเฒ่ามาก็อยู่หลูพังก็ยาวนั่นน่ะจังเฮอมันเฒ่าลืมหน้าลืมหลังน่ะเมืองนี่แม่เมียวก็ถามว่าเป็นเมืองจอกแม่ว่ามาเมื่อไก ก็ได้ตีฮอแทงเอาละสองอ่ะใครใครได้อาสองอ่ะ เออทำตลาหลักสองในกาคันอย่าเออได้ทำไม่ดีๆอย่าไปว่าเล่นว่ารอนะธรรมนาว่าในหมอจะลึกๆเป็นธรรมะจิตตีนะอย่าไปลืมนะ ต้องกึมมาต้องลืม ใครเป็นคนหลังจี้อ่ะเป็นคนดีจัง <laughs> หลังจี้ เออดีจังอะไรหลังจี้คนต้องลืมเนี่ยเป็นจังดีจังเขาอ่ะต้องลืมเฮ้ยเป็นคนต้องกึมต้องไว้กึมกึมต่อฮอดวันตายต้องไว้กึมกึมต่อฮอดนิพพานหน้าธรรมนาไว้ลึกๆนะอย่าไว้ตื่นนะ เงินคำแก้วเสียงพอไว้ตื่นน่ะเปิ้นมาลักออกของเฮาเออหายกว่าเออพอธรรมนาไว้ลึกๆชิมไม่ดีๆชิมเปียงเปิ้นว่าเลี้ยงลูกไว้กินแห้งแป้งศีลแป้งแป้งศีลแป้งธรรมไว้เวอใจอย่าเมื่อเท่าอ่ะ เลี้ยงลูกไว้กินแห้งแป้งศีลแป้งธรรมไว้ใจเมื่อไว้ไว้ใจอย่าเมื่อเท่ามันก็สว่าเลี้ยงลูกไว้กินแห้งแป้งเงินไว้ใจเมื่อเท่าก็เจอไปสองเมียวนะ ก็ได้ว่าจอมเขากันลอยๆเป็นหลังกาว่าลากำเต้นนำหนาออกมาเป็นต้อยเป็นต้อยคู่สาไตสลามันออกมาก้อยดึกก็ดึกมาลอยๆนะถ่อม กันลอยๆนะ ว่ากะจอมเออคือตาลับพ่อพ่อปังเสียงเขาพ่อเผียวจันอินจันพรมเจ้าคู่นอนลักถ่อมมันเจ้าหู้พอหู้ตื่นในเจ้ามันเจ้าว่าเจ้าจมเชื่อปีติเนี่ยซักเออ ก็ในว่าจอมนะเฮาคาสาตากา มีโกโสนำนา ไลเกิดมาทบมายา พุทธศาสนา ก็ตมะคำพลาเป็นเจ้า หลีเอาคำสั่งคำสอน ไว้ในอกในเจอ เพอเพอมันมัน เงื่องเวการบาปเมือก เลิกเหตุการลีลี สีมโนหัวเจอ เฮาจืนจาง จังตีฮอดนี่ปาน อ่ำห้างเตียว เฮ็ดลอยลอยจังไล ไข่หนาวลอยลอยจังตาย เฮ็ดลอยลอยจังไล ไข่ลอยลอยจังยา กาลอยลอยจังฮอด เออนี่เปิ่นเออแน่มังซาใหม่มาทางจะไปสุขามาทางสาธุ ไข่ลอยลอยจังยา อาบต่อเมืองปะแรงมาได้แต่อาโล ไข่ลอยลอยจังยา กาลอยลอยจังฮอด นี่ปั่นยอดต่ำป้อไก่สุงอ่ะ พอเจอเฮาหยุ่มยำสัตถา นี่ปั่นต่ำป้อไก่ พอเจอคัดเจอวิริยะ นี่ปั่นต่ำป้อไก่ พอเจอมีสติ นี่ปั่นน้ำป้อไก่เอามาแจกเขากัน